สวัสดีครับผมพบกับผมยวนไทบ้านโคกครับเนาะ วันนี้ออกไม้ห้าใส่เบ็ดกบกันครับ นี่ไม้ครับเนาะ เขาเฮ็ดทางนะครับเฮ็ดทางแล้วกั้นทางนี่แล้วน้ำมันความอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวใส่เบ็ดกบไม้นี่ครับไม้น้อยๆนี่เนาะ เนี่ยใส่เดียนคือเก่านะครับเนาะ ก็น้ำมันใส่ดินก่อนเนาะลูบลูบดินมันละเอียดก่อนครับ โอ้มันเป็นทรายสไลด์ลงเนี่ย ได้ความละได้อยู่ ลูกมาใส่เสียมน้อยเนาะเสียมมามันสะดวกดีครับเวลาตักที่ดินแข็งๆเนาะ เดี๋ยวเขาก็เป็นไส้เดียนนะครับเนาะ เพราะว่ามี บางคนก็ห้ามมาปักไส้เดียนแบบใดนะครับเนาะผมเห็นให้เบิ่งละเอียดเนาะเดี๋ยวคลิปนะ นี่ตรงนี้ ก็จะผมไม่หับครึ่งก่อนเลยครับ หับครึ่ง หับครึ่งแบบนี้เนาะ แล้วปักส่วนหนึ่งครับ ปักแล้วมันได้ ลักษณะหับครึ่งแบบนี้เลยครับเดี๋ยว ว่ามันหมอนเนาะ เนี่ย ไม่ได้ว่าช่องกับห้างมันนี้เนาะ ช่องค้างนะ มันได้ดินเมื่อคืนนะครับมันได้ดินนะครับเนาะ ดินระกบที่เบิ่งเห็น นะครับสูตรของผมเป็นชนิดเนาะ แล้วผมปักเนี่ยเห็นดินไว้ นี่ นะครับเห็นดินไว้ประมาณสี่นิ้วหรือว่าฝ่ามือหนึ่งนี่เนาะ เนี่ยอยู่แน่นอนครับ ถ้าปักสูงโหดกระกบมันก็กินยากเนาะ ถ้าปัก ต่ำโหด กระกบมันก็หลุดได้นะครับเนาะอันนี้เทคนิคของผมผมใส่แบบนี้เด้อครับเด้อ อ่าพยายามเบ็ดยามเบ็ดกบกันยามเมื่อคืนนะครับเนาะ ผมพยายามแค่สองรอบพอนะครับแล้วก็เก็บเบ็ดเลย ห้องหลังนี้อยู่ วางมือเช้ามีงานนะครับเนาะบ่ได้ใส่ไว้ห้องมือเช้าเนาะ อ้าวแต้มแรกมาแล้วครับ เดี๋ยวหอยหักอยู่ห้างนี่ก่อนเนาะ บอกกลับบ้านครับมันไกลเนาะ หักอยู่ห้างนี่แล้วก็ รอบนี้กูเบ็ดกลับเลยครับ รุ่นนำกันครับ ไปครับกูเบ็ดกันเนาะรอบนี้รอบสองผมกูเบ็ดกลับบ้านเลยครับมื้อเช้าบ่มาเนาะ หลังนี้ครับ โอ้ เห็นเต็นว่ามันตัวใหญ่เนาะ โอ้ตัวใช้ได้อยู่ <laughs> งามครับ เอาครับขออนุญาตเก็บครับ ครับผมก็กำหัวบัตรแล้วเนาะกูเบ็ดหมดแล้วเนาะ นี่ครับผลงานกบเนาะ ก็ได้อยู่นะครับเนาะ พอได้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเนาะผมยวนไทบ้านโคกก็ เยี่ยมลาหาจ้ากันเลยครับ สวัสดีครับ